สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องแกะและพี่ๆ จะพามาชมดัน Kanamia Trial Hard กันนะคะ mechanic ในดันจะมีอะไรบ้าง เพื่อนๆ มารับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ สำหรับดันนี้นะคะ หัวปาร์ตี้จะต้องมีเลือกบททดสอบสำหรับลงดันด้วยนะ เดี๋ยวน้องแกะจะพาเพื่อนๆไปชมเส้นทางที่พี่ๆบอกว่าง่ายนะคะ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มดันมานะคะ เราก็จะเจอกองมอนกีกี้เหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆก็ทำ damage แล้วก็หลบ skill ได้ตามปกติเลยนะ อุ้ย น้องแกะลืม buff ขนมเพิ่มของรางวัล เพื่อนๆอย่าลืมกดก่อนจบดันด้วยนะคะ เมื่อเคลียร์มอนกองแรกเสร็จนะคะ หัวปาร์ตี้จะต้องมีเส้นทางที่ต้องเลือกนะคะ รอหลัง เอ็น พี ซี เดินขบวนกันมาเลย ซึ่งในคลิปนะคะ น้องแกะจะเลือกเป็นทางซ้าย เส้นทางนี้จะชื่อว่าการฝึกถักทอพายุค่ะ ซึ่งเส้นทางนี้นะคะจะต้องตีมอนทั้งหมด สี่ ตัวนะ ก็จะมีอาชีพแท้ง หอก sup แล้วก็ธนูค่ะ เพื่อนๆพยายามโฟกัสคิวไปสักตัวก่อนนะคะ ในปาร์ตี้ของน้องแกะเล็งไปที่ตัว sup ก่อนค่ะ เมื่อเคลียร์มอนกองนี้เสร็จแล้ว หัวปาร์ตี้ก็จะต้องเลือกเส้นทางอีกเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็รอคุยกับ เอ็น พี ซี นะ จากนั้นเราก็เลือกท้าทายการฝึกความเชื่อค่ะ เส้นทางข้างบนเหมือนน้องแกะเคยหลงไปรอบนึง จะเป็นการจับหมู่นะ ส่วนเส้นทางที่น้องแกะกับพี่ๆเลือกจะเป็นการแบ่งกันเก็บลูกบอลสายฟ้าค่ะ ซึ่งคนที่เก็บไปแล้วหนึ่งรอบจะต้องรอ debuff หมดก่อนถึงจะเก็บอีกรอบได้นะคะ นอกนั้นก็ให้พี่ๆ ดี พี เอส ทำ damage เคลียร์มอนแล้วก็หลบลูกหินที่กลิ้งมาได้เลยค่ะ เมื่อเคลียร์มอนได้แล้วก็รอคุยกับ เอ็น พี ซี นะคะ เราก็จะเข้าสู่การตีบอสแล้วค่ะ ทีมของน้องแกะก็เหมือนเดิมนะคะ พี่แทงรับบทแทงบอส น้องแกะ heal ส่วนที่เหลือพี่ ดี พี เอส ก็ทำ damage ค่ะ เมื่อเริ่มตีบอสนะคะ บอสจะเตรียมไล่ skill แรกเป็น Soul Split นะคะ หรือการปล่อยวิญญาณสีฟ้า โดยจะสุ่มผู้เล่นในปาร์ตี้ สาม คนนะ เพื่อนๆจะต้องสังเกตเวลา skill บอสค่ะ ถ้าเวลาหมดแล้ว เพื่อนๆที่โดนล็อก soul ต้องนำ soul ไปวางไว้แถวขอบ map นะ ซึ่งปาร์ตี้ของน้องแกะนะคะ เลือกวาง soul ไว้โซนใกล้ๆกันแถวทางเข้าค่ะ การวาง soul จะมีผลต่อไปใน mech ข้างหน้านะคะ ถ้าวางไว้กลาง map จะทำให้ผ่านลำบากมากเลยค่ะ ส่วน skill บอสที่เรียกนักธนูมายิงสามแฉก เพื่อนๆจะต้องหลบธนูด้วยนะคะ ไม่งั้นอาจจะมีการหน้าโหม่งพื้นได้นะ ถ้าบอสขึ้นเตือน skill ว่าอย่าอยู่ใกล้เพื่อนในทีมระวังหลบเร็ว คือบอสกำลังจะเหวี่ยงขวานใส่เรานะคะ และขวานเนี้ยจะระเบิดเป็นวงกว้างนะ จังหวะนี้เพื่อนๆควรจะหลบออกมาจากเพื่อนคนอื่นนะคะ และอย่าลืมหลบระเบิดจากขวานด้วยนะคะ เมกถัดมานะคะจะเป็น skill บอสที่ชื่อว่าวิญญาณสูญสลาย ถ้าเวลา skill นี้หมด บอสจะสุ่มล็อกเพื่อนในปาร์ตี้หนึ่งคนนะคะ แล้วก็ปาดพื้นไฟเลย แต่ว่าพื้นไฟเนี้ยจะอยู่ถาวรนะคะ ดังนั้นเพื่อนที่โดนล็อกอยู่พยายามหันไปด้านที่เราวางโซนะคะ เพราะว่าโซนนั้นอ่ะปาร์ตี้ของน้องแกะจะไม่ไปเล่นอยู่แล้วค่ะ ถ้าบอสประกาศเตือนว่าหาตำแหน่งที่เหมาะสม อย่าถูกดึงไปใกล้วิญญาณ ให้เพื่อนๆไปทิศตรงข้ามกับโซที่เคยวางไว้นะคะ เพื่อเตรียมหลบแรงดูดจากโซ เพื่อนๆควรเก็บ skill Phantom Rush ไว้ด้วยนะคะ จังหวะนี้น้องแกะใช้ dash จนหมดแล้วค่อยใช้ Phantom Rush ต่อค่ะ เมกถัดมานะคะจะเป็นการตีเสาสามเสาให้แตกพร้อมกัน เพื่อนๆจะต้องบริหารเลือดของเสาทั้งสามเสาเอานะคะ และก็ต้องพยายามหลบอุกกาบาตที่หล่นลงมาด้วยค่ะ เท่านี้ก็จะเข้าสู่เมกเดิมๆวนไปแล้วค่ะ น้องแกะคิดว่าที่ยากที่สุดของดันนี้ก็คือการวางโซ และ dash หลบหนีโซตอนโดนดูดนะ ตอนฝึกลงน้องแกะโดนดูดปลิวไปหลายรอบเลยค่ะ เพื่อนๆพยายามวางไว้ตำแหน่งตรงข้ามกับทางที่เราจะเริ่ม dash หลบนะ ถ้าบอสปล่อย skill โซสองรอบ ในปาร์ตี้ของน้องแกะพยายามวางกระจายกันโซนฝั่งประตูทางเข้านะคะ เนื่องจากพอวางโซรวมกันแล้วแรงดูดมหาศาลมากเลยค่ะ น้องแกะ dash หนีไม่ทันเลย เตือนเตือนน้องแกะคิดว่าดันนี้ไม่จำเป็นต้องฟาร์มนะคะ ให้ไปฟาร์มที่มกกุเชฟก็ได้ของเหมือนกันนะ เพื่อนๆสามารถลงแค่เอาของรางวัลผ่านครั้งแรกก็ได้ค่ะ เย้ จบแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมน้องแกะในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอะไร สามารถพิมพ์บอกน้องแกะไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ และท้ายที่สุดนี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบน้องแกะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย